สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แหม่มก็จะมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ ก็ไม่มีอะไรยากนะคะ ใช้รสมือของตัวเองนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ขิงพริกแดง กระเทียม กระเทียมดองรากผักชีนะคะ ก็จะใส่เข้าไปในโหลปั่น แบบนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปเลย เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ นี่นะคะ เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปึกนะคะ ละลายน้ำนะคะ ก็ใส่ไปค่ะ ปุ๊บก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองด้วย แล้วก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ใช้รสมือของตัวเองเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่ไป อันนี้แหม่มแค่ทำให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าใส่อะไรบ้าง แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ ก็ใส่ไปด้วยค่ะ แล้วก็ตัวเอกเลยนะคะ ตัวเอกก็จะเป็นเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปด้วย แล้วสุดท้ายนะคะก็จะใส่ ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วย ค่ะน้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็ แหม่มปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเทใส่ถ้วย ปั่นหยาบๆพอนะคะ ค่ะ แล้วก็เวลาที่เราจะทานนะคะ เราก็จะเอามาผสมกับน้ำซุปนะคะ น้ำที่ต้มไก่อะค่ะ น้ำจิ้มเราผสมน้ำซุปแล้วนะคะ อันนี้ผสมน้ำซุปแล้วสีเขาก็ จะอ่อนลงนะคะ เห็นไหมคะ สีเขาก็จะอ่อนลงอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปน้ำจิ้มเข้มข้นนะคะ ยังไม่ได้ผสมน้ำซุป นะ ตัวนี้ผสมน้ำซุปแล้ว เสร็จปุ๊บก็ อ้าว นี่ค่ะ น้ำซุปข้าวมันไก่ ก็ใส่ไปผักชี แล้วก็พริกไทย น้ำซุปมีกระดูกให้แทะด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว